นะครับวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนนะครับนะหัวข้อจะอยู่ในเรื่องของการบวกก็จริงนะครับแต่ว่าบางข้อเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเครื่องหมายในกรณีที่เครื่องหมายซ้อนเนี่ยนะครับให้เหลือเครื่องหมายเดียวก็อาจจะอยู่ในรูปของการลบได้เลยนะครับอย่างเช่นข้อที่1เลยนะครับนะในกรณีที่ตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันแล้วนะครับนักเรียนสามารถที่จะเอาตัวเศษมาบวกลบกันได้เลยนะครับนะก็อาจจะอยู่รูปของ7ส่วน11นะครับบวกกับลบนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นลบนะครับแล้วก็5ส่วน11ได้เลยนะจากนั้นนักเรียนก็เอาตัวเศษเนี่ยมาบวกลบกันได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างสัก1ข้อนะครับ นะเอาข้อที่3แล้วกันนะในกรณีที่มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นจำนวนคละนะครับแล้วก็ตัวส่วนยังไม่เท่ากันสำหรับในกรณีที่เป็นจำนวนคละนะครับนักเรียนอาจจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนเนี่ยถ้ามันไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนนะครับให้ส่วนมันเท่ากันก่อนโดยการหาคอรนอนะครับ ข้อนี้นักเรียนลองดูเลยนะ จากลบ5ส่วน6นะครับบวกกับลบตรงนี้นะครับนักเรียนจะคงเครื่องหมายเดิมไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับให้เหลือเครื่องหมายเดียวนะครับในกรณีที่เครื่องหมายต่างกันนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นลบนะครับ ลบด้วยอะไรเอ่ยอันนี้เลยนะครับอันนี้นักเรียนเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินนะครับ2คูณกับ3เท่ากับ6บวกอีก1ก็เป็น7ส่วนด้วย3นะครับ จากนั้นนะครับส่วนเศษส่วนตัวหน้าไม่มีปัญหานะครับส่วนตัวหลังนะครับ7ส่วน3นะนักเรียนก็ต้องทำส่วนเนี่ยให้เท่ากับ6นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องคูณเพิ่มด้วย2ส่วน2นะครับก็คือต้องคูณเพิ่มทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากนั้นนะครับก็จะได้เท่ากับลบ5ส่วน6นะครับลบด้วย7คูณกับ2นะครับเท่ากับ14ส่วนด้วย6เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้แล้วนะครับลบ5ลบ14นะเครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกันนะครับก็ได้เท่ากับลบ19นะครับ ส่วนด้วย6นะหรือ นะครับนักเรียนก็ ทำให้มันเป็นจำนวนคละนะเพราะตัวนี้เป็นเศษเกินนะครับ6หาร19นะครับก็ได้ทั้งหมด3ครั้งเนาะ ก็เป็นลบ3เศษ1ส่วน6เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ข้อนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีนะนักเรียนเห็นว่าถ้าเรายุบเครื่องหมายแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นลบเนาะ ถ้าข้างหน้าก็เป็นลบข้างหลังก็เป็นลบเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาบวกรวมกันได้เลยแล้วเครื่องหมายเนี่ยยังคงเดิมนะนักเรียนลองดูอีกหนึ่งวิธีนะ เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็ได้ ขยับนิดนึงโอเค เพราะฉะนั้นนะจากตรงนี้เลยนะจากตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยก็จะได้เป็นลบ5ส่วน6นะ ส่วนตัวนี้นะตัวนี้นะครับ มันก็คือลบ2แล้วก็ลบด้วย1ส่วน3นะครับเพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราแยกไอ้ตัวที่มันเป็นอะไรครับจำนวนเต็มออกมา จากนั้นนะครับ ก็จะเท่ากับนี่เลยลบ2เอาไว้เลยครับนะ ลบด้วย5ส่วน6ตัวหลังนี้นะครับตัวหลังนี้นะครับเราทำส่วนเนี่ยนะให้มันเท่ากับ6เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณด้วย2ส่วน2นะพอคูณด้วย2ส่วน2อันนี้ทำลัดนิดนึงเนาะก็จะกลายเป็น2ส่วน6เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้แล้วนะครับก็เป็นลบ2นะครับส่วนข้างหลังนี้เนาะรวมกันเลยนะครับลบ5ลบ2ก็จะกลายเป็นลบ7ส่วน6นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะได้แล้วนะลบ2ไว้เหมือนเดิมนะลบ7ส่วน6นะครับนักเรียนทำให้เป็นจำนวนคละ ก็จะได้เป็นลบ1เศษ1ส่วน6เนาะเพราะอะไรครับนี่เอา6ไปหาร7นะได้1ครั้งนะครับนะแล้วก็เหลือเศษอีก1พอเป็นเครื่องหมายเหมือนกันแบบนี้นะครับนี่เลยนะนักเรียนยุบรวมเลยนะครับลบ2แล้วก็ไปลบอีก1นะเพราะว่าอะไรตรงนี้คือจำนวนเต็มนะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบ3เศษ1ส่วน6นะครับนักเรียนเห็นว่าคำตอบเนี่ยได้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเลือกได้เลยนะว่าจะทำวิธีไหนก็ได้แต่ย้ำนะว่าจะทำในกรณีนี้ได้เอามารวมกันเนาะก็เครื่องหมายเนี่ยต้องเหมือนกันในกรณีที่ปรับเครื่องหมายให้เหลือเครื่องหมายเดียวแล้วนะครับแต่ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาหักออกก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะภาระงานของเราในวันนี้นะครับก็คือ ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือเลยนะครับข้อ1ข้อ2ข้อ4ข้อ5แล้วก็ข้อ6ส่วนข้อ3นะนักเรียนก็อย่าลืมลอกไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ